ได้อาชุบาดากันลุย กอดลูกสาวก็มันดานะนุ้ย เพราะว่าลูก ลูกแม่ เราจำไม่ต้องนะแต่ปลื้มไม่ไหว เหมือนแม่ตายแล้วเกิดไม่ลูกนะ ถ้านึกไม่ว่าจะพบลูกญาติที่ราชัย ลูกปลื้มใจมันจะตายแม่นะ เพราะหนูไม่นึกเลย ว่าจะเจอท่านมารดานาทีนี้ลูกนะ ปลื้มมินสีอยู่ไม่ไหว และสุดท้าย ว่าก็ก็จอดดวงใจแม่ไม่ยอมไปไหนเลย ไม่อ้างสามใจสักเวลา ใจแม่ฟ้าสมัย นอนกับแม่สักคืนตานุย หลังให้แม่ชื่นใจ อยู่ไกลในจากนี้นะลูกนะ แล้วแม่จะไม่นี่นะ ถึงอย่างไรแม่ปลื้มใจอยู่ไม่ไหว ความกอดกายจะจันทรา ประมาณดาไม่ห่างเลย อ่าไปกันเลยพวกเราไปกันเลยไปกันเลยพวกเราไปกันเลยไปเลย แม่เอ้ยแม่ขอบใจมากมาชุมบุญชมบารมีพี่น้องรวมจัด อ่าไปกันเลยไปกันเลยมากันเลยพวกเรามากันเลย อ๋อไปไหนกันละพวกท่าน มาชุมบุญชมบารมีผู้ที่มาช่วยเหลือจากช่วยเหลือศาสนาในพี่น้องชาวยักษ์ครับ อ๋อมากันมากเลยมากันจังกับมากันจุ่มมากันจังเสีย แต่น่าเสียใจนะนายนะ ผู้ที่มาช่วยเหลือชาติศาสนาและพี่น้องชาวยักษ์เขาไปนอนกับแม่ก็ได้แล้ว คนที่เป็นแม่ครูนะแม่เขาโอ้นั่นนะครับใช่ เอ้ยเสียใจไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไรพักพวกเขามีนะ โอ้ผักพวกมีผักหมวกกันนายครับซึ่งไม่เจ้าตัวเองนะครับอันนี้ผักพวกก็ได้ครับผักพวกก็เยอะครับพวกผมยินดีที่จะอยู่ยักษ์ครับ นี่นาย พี่น้องชาวยักษ์ก็ขอบุญขอบคุณที่แกมาช่วยเหลือเขานะ ก็อยากจะมาชมบุญชมบารมีมากันเยอะเลยเห็นไหม ทีนี้จะให้ท่าน ทั้งสองคนนะมาพูดจากับพี่น้องประชาชนทุกคนนะเป็นเรื่องลำบากเพราะคนส่วนมากกลัวจะไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเราอยากให้พวกท่านทั้งสองคนนะ ขึ้นยืนบนเวทีและกล่าวคำปราศัยแนะนำตัวเองให้พี่น้องรู้จักตัวท่านได้ไหมนาย ได้ครับ ไม่รู้แรงเป็นไม้ อ่าพวกเราจัดการสร้างเวทีขึ้นหน่อยเขายืนคำกล่าวกล่าวคำปราศัยแนะนำตัวเขาเองอ่าจัดสร้างเวทีเลย ว่าเร็วจัดการจ้างเวทีเรียบร้อย การจ้างเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วจะพูด ปากโปรกลัวไม่ยินตัวดึงเราคนมาก็ให้รู้มาตั้งข้าว เรียบร้อยเลยฮะเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย เชิญเลยครับอ่าเชิญนี่นะเชิญเลยนะกล่าวคำปราศัยพี่น้องได้รู้จักตัวของท่านบ้าง นะอย่าให้ท่านไปคุยกับทุกคนในลำบาก <coughs> เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ <coughs> โหล โหลหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งโหลนะ อ่าโหล หนึ่งสองสามสี่หกครึ่งโหลนะ ทั้งหมดโหลครึ่งอืม ว่าเป็นนับโลอยู่แค่นั้น พูดไปนะ อ่า ซึ่ง ไอ้โหล แรงไปนะก็ได้ยินแล้วแหละ ดังเลยตายเลยอย่างโลโลโล อ่า อ่าซึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถือว่าผมในครั้งนี้ก็ โดยเฉพาะยิ่งก็ถือว่าไอ้โหล อืม อูดไปดิ ขอบใจพี่น้องทั้งหลายนะ ที่ได้มากันนะ แล้วก็นะฮะถือว่าการที่มาบ้านนะครั้งนี้ ก็นะฮะก็นะฮะ แล้วการที่นะฮะได้นะฮะ ซึ่งผมนะฮะก็ถือว่าการที่นะเป็นนะฮะแล้วก็นะฮะวันดีครับ มาได้แต่นะนะแล้ววัดดีลงยาวยาวมาเลย ผู้ใจได้ปรบมือให้เกียรติหมดเหรอ หน้ามันยักษ์กู บัตรี อ่าอย่างอย่างอย่างเลยก็เชิญครับเชิญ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 เลย เชิญ สวัสดีครับ ใหญ่ได้ตัวนี้ตาทาง <coughs> เอ่อ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ ใจได้ใจได้ใจได้ เอ่อสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับ ขณะนี้แปดนาฬิกา ปิ้นในตัวนี้อยู่ปิ้นปิ้นปิ้น เอ่อขณะนี้แปดนาฬิกาที่นี่สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย ต่อไปนี้เป็นการรายงานอากาศ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมประกาศว่า เอ่อวันนี้ทะเลมีคลื่นเล็กน้อย ภาคเหนือเมฆคลุมบางส่วนฝนตกเป็นบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ท้องฟ้าสว่างไสว ทะเลไม่มีคลื่น ภาคใต้ เมฆคลุมเป็นส่วนมากฝนตกชุกเป็นบางแห่ง ทะเลมีคลื่น เล็กน้อย ห้ามเรือเล็กๆออกไปหาปลาในทะเลไกลๆเพราะบัดนี้ปรากฏว่าดีเปรสชันกำลังก่อตัวที่ทะเลจีนใต้ และยังอีกเจ็ดวันจะขยายตัวผ่านอ่าวไทยตะวันตก ไปสู่แดนแหลมมลายูและสิงคโปร์พม่าอินโดนีเซีย ต่อไปนี้เป็นข่าวภายในประเทศวันนี้นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงแด่ผู้แทนหนังสือพิมพ์ว่า จะเร่งรัดพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่นหน้าสู่ความเจริญ แล้วก็นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แถลงในที่ประชุมและทำเนียบรัฐบาลว่าการพัฒนาประเทศชาตินั้นย่อมจะมีข้าวสารนานาชนิด ซึ่งข้าวยางพาราเป็นต้นหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้ราษฎรทุกคนช่วยกันเลี้ยง ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติขึ้นสู่ความเจริญจบข่าวภายในประเทศ ต่อไปนี้ข่าวนอกประเทศวันนี้เวียดกงกับเวียดนามกำลังทำสงครามกันอย่างดุเดือด ซึ่งเวียดกงได้ทิ้งปรมาณูระเบิดลงที่เวียดนามเวียดนามก็ได้รับการเสียหายหลายล้านบาทเกนเดดี้ยอนสัน ไอ้ไร เหยียดแม่ ก็ให้พูดเรื่องนี้ ก้าวไปนอกประเทศไปในประเทศตู้ตู้นิยมอย่าแอดแหมมอย่า ทำไมเป็นเลยอย่ามาแลกอ้ายยายอย่า บ้าทั้งนั้น เสื่อมแหล่เตียงชั่วด่าแม่เลย มันเฉยไม่คงเอ๋ยมันเป็นคำด่าแม่ไอ้ มือปี้ก้าว เรารับสะดอนในตัวนครตังสนุก ชอบเลยจกคอยพระของฟ้าเจ้าจันทรานุ นอนกับแม่สักคืนนะลูกนะ สายมาดาชื่อใจ แล้วถึงอย่างไรแม่ไม่อ้างนะลูกนะ จากพระงอ พระมารดาสุดปลื้มมุรานักนง ในก็ชอบยงอยู่ไกลไกล ใจแม่บายเหลือเกิน ในชาตินี้นะจะไม่ไม่อังไกล ถึงอย่างไรไม่รักราง ลำนุยเออแล้วแม่จะมา ถึงอย่างไรนี่น้ำใจแม่เพลิดเพลิน เป็นสุขการมาพบเจ้า ความกอดใหญ่ ถึงดีชั่วแม่ไม่น่ายนะนุย ไปจากกายของเจ้า ยังเหลือเวลาอยู่เพียงสามสิบนาทีเท่านั้นที่จะยันสว่าง เป็นเวลาที่หนูน้อยเลขาเธอจะต้องตื่นทุกคืนตื่นคืนนี้เธอตื่นตามเวลาของหล่อน ตื่นแล้ว หล่อนคว้ามือไปกอดผัวหล่อนเบาๆอนิจจาเอ๋ยไปถูกหมอนข้างหล่อนเข้าใจว่าผัว พยายามดึงมาแนบสนิทเนื้อ แต่เมื่อเธอตื่นแล้วเธอมักจะออกจากห้องไปก่อนสามีของเธอ เพื่อจะไปจัดการ ตักน้ำมาตั้งไว้ผัวละหนึ่งขันนำยาแปรงควันหรืออะไรหลายอย่างสำหรับผัวจะใช้ในเวลาตื่น คืนวันนี้เธอตื่นแล้ว ก่อนที่จะลุกขึ้นจากที่นอนหล่อนจะต้องก้มลงบรรจงจูบผัวหล่อนครั้งหนึ่งเพราะความรัก ตื่นขึ้นมาหล่อนเพื่อจะก้มลงบรรจงจูบผัวรักแต่แล้วหล่อนหล่อนต้อง พี่วง วงสุริยันขาวงไปไหน วงหนีน้องไปแล้วหรือยังไงพี่วงวงอาวงขา ไม่เห็นผัวรักหล่อนพยายามรีบค้นคว้าไปรอบบริเวณเหล่านั้น แต่แล้วไม่ได้พบสามีก็หล่อนเลย หล่อนตะโกนเรียกหาด้วยเสียงอันดังทั่วบริเวณไม่ได้พบป่าเลยหล่อนจะถามใครก็ไม่รู้ รุ่งเช้าประชาชนขวักไขว่ไปมาตามถนนทุกสาย หล่อนวิ่งแหวกฝูงประชาชนเรียกหาผัวพี่วง วงอยู่ไหน ลุงลุงขาเห็นพี่วงมาทางนี้บ้างหรือเปล่าไม่เห็นล่ะเนอะ ป้าขาเห็นบ้างไหมป้าไม่เห็นล่ะเนอะเลขาจะถามใครหล่อนก็ไม่สามารถจะรู้ได้เรื่องวงสุริยัน นึกขึ้นได้ว่าหล่อนจะต้องไปถามถนนต้องอาต้นองของหล่อนคนเดียวเท่านั้นพอจะรู้เรื่องนี้ คิดแล้วหล่อนก็วิ่งไปยังปรางปราสาท เลยปรางปราสาทไปยังบ้านนักสนม พี่สนมคะแม่เอ้ยมาถอยอาการลงเลยข้าตั้งแต่เช้าค่ะ เป็นพี่วงมาทางนี้บ้างหรือเปล่าจ๊ะพี่ไม่เห็นเลยค่ะ อ๋อพี่วงค่ะ วงสุดที่รักของเมีย ไม่น่าจะหนีเมียเลยนะคือทูลกระหม่อม แม่เอ้ยจ้าบุตโตนิ่งได้น้องเอ้ยอย่าร้องไห้ค่ะ พี่นักสนมทำไมพี่วงใจโหดร้ายต่อน้องอย่างนี้นะคะพี่ปันเปลือค่ะ นอนนอนก็อยู่ยังมีความสุขตื่นขึ้นมาพี่วงต้องสูญไปเสียแล้วแกต้องหนีน้องแน่ พี่ไม่เห็นบ้างเลยครับวงไปไหน ไม่เลยค่ะน้องเอ้ยอย่าร้องไห้เลยค่ะ ถึงฉันรู้ฉันเห็นแค่ฉันมองไม่ได้ค่ะ เออพี่นักสนม พี่รู้เห็นแล้วทำไมพี่บอกไม่ได้พี่ช่วยบอกน้องเถอะค่ะ พี่เห็นที่ไหน บอกไม่ได้น้องเออถ้าพี่ขึ้นบอกพี่อันตรายใครจะทำอันตรายพี่ พี่บอกเถอะค่ะน้องรักษาความปลอดภัยพี่ได้เสมอ น้องรับรองได้อะค่ะค่ะฉันรับรองได้พี่บอกสิพี่ เรามีอะไรเราเคยเผยออกกันทุกอย่างพี่บอกพี่ก็วงไปไหน เนี่ยน้องเออฉันนี่บอกให้รู้น้องเออ คือน้องวงสุริยันนั้นน้องรักกายและน้องวงก็รักน้องมาแกไม่อยากคิดนี่เลยน้องเออขณะที่น้องนอนหลับก็อยู่ตังกูเมื่อคืนเนี่ยกะ คุณพ่อเรือปราบโลกันไม่ทราบแกเกลียดไว้น้องวงกะ แกไปจับน้องวงพี่ตองพี่แก้วพวกจะคนหนึ่งกันน้องเออ บ้าไปลอยน้ำได้แล้วน้องเออพ่อ พ่อจับพี่วงไปถ่วงน้ำได้แล้วใช่น้องเออก็ต้องการฆ่ากะโธ่เสด็จพ่อ พ่อตัดหัวใจลูกพ่อฆ่าวงไม่ยังทำลายหัวใจลูกพ่อ พ่อขา อย่าร้องไห้น้องโธ่เสด็จพ่อที่เคารพของลูก ทำไมบีบคั้นหัวใจลูกแบบนี้ อย่าร้องน้องเออลุกขึ้นตะกา นักสนมค่ะน้องขอบใจมากที่พี่บอกให้น้องรู้ เงินสามหมื่นบาทที่ไทยที่นอนพี่ไปหยิบมาเป็นรางวัลนะพี่นะน้องให้เป็นรางวัลสัมมนาคุณ และเงินสามหมื่นบาทนี้น้องจะปิดปากพี่ไว้พี่อย่าบอกใครว่าน้องไปไหน ไอ้ไปไหนอะคะไปไหนไม่ได้ค่ะน้องต้องอยู่แค่นี้ค่ะ อยู่ไปไม่มีความสุขจำหน้าน้องไว้น้องจะไปตายตามที่วงแหมเอ้ยชิบหายแล้วค่ะอย่าไปค่ะไอ้กูบอกทีเดียวเลิกว่าอย่าดีเลยแม่เอ้ย แล้วตัดเส้นใจนะผู้ยังนี้เธอวิ่งวางมา พอแม่หน้าผู้ชายน้องอยู่ได้เมื่อไร ตายเสียดีกว่าอยู่นะสู้โลกนี้ มันนับเปลียวไม่ไหว อย่าร้านะทนไม่ไหว ไม่มีพวกนะทุนว่าอยู่ทำไมตัดสินใจจะวิ่งว่าง แล้วนางไปผูกคอตายนาง อย่าตามหนูมา อย่าไปขาจุดก่อนขาฉันไม่หยุดอย่าไปขาอย่าไปขาอย่าไปขา นักสนมขาอย่าไล่ตามหนูมาอย่าไปขาอย่าไปไปไม่ได้ขาอย่าไปขา ไม่ตาย อย่าวิ่งหนูอย่าวิ่งมาตอนนี้ก่อนอย่าวิ่งหรอกอย่าวิ่ง หยุดก่อนหนู ไอ้ตัดหัวจากหัวพ่อมึงมึงไปมัดปากกูมาทำไมกูจะไปวิ่งน้ำ วิ่งน้ำตายตามผัวอย่าไปหนูเรื่องอะไรของมึงอย่าไป พอสุดหมอนักล่อตา จะราวาตันที ถ้าตัวพอในคนนับปีมึงจากไหน กูจะไปตายตามพวกอย่างไร มาผักมัดฟ้าสุขใจ บอกไปก่อน ไอ้ตะตัวฉากหัวพ่อมึง กูจะไปตายตามผัวมันเรื่องอะไรมึงเหรอถึงมามัดมัดผาจ้าไอ้ตะตัวฉากหัวพ่อมึง ว้า ด้ามันนกเข้าขุดข้าว จะไม่รู้หรอกว่าพ่อเป็นใคร มึงไม่ได้เป็นพ่อกูกูไม่ได้เป็นลูกมึงไอ้หน้าสัตว์ไอ้สัตว์หน้าคน เรื่องอะไรที่มึงมาจับพากูกูจะไปตายตามผัว ว้ามันด้าไม่ได้หยุด มึงไม่รู้ว่าลูกพ่อใคร มึงไม่ได้เป็นพ่อกูจะมาโกยไอ้ฉากหัวพ่อมึง ไม่ได้ตั้งตีจริงเว้ย นี่มึงรู้แต่ตลกว่าคนแก่มึงด่าไม่ใช่ใครอื่นพ่อนี่คือเทวดา
ฮะ พระเทวดาแล้วนี่
ใช่
อ๋อ ลูกผิดไปแล้วครับพระเทวดาค่ะขอโทษแต่ค่ะลูกไม่รู้จริงๆว่าเทวดาค่ะ
อืมหัวข้อตัวดันชาติเรากำนั่นกลิ้งไป ไม่ได้เรื่องเลย ข้อโทษมันเด็กมันรถไฟ เหยียบเพื่อนตีนแดงไงตัวข้อโทษ ไม่ได้ความ
พระเทวดามาจากไหนนะคะ
มาแต่ไหนลูกกูมาแต่วิมานกูเห็นรู้มึงมา กูเห็นว่ามึงไปวิ่งน้ำตายเรียบเราแล้วใช่มึงต้องวิ่งน้ำตายอะลูกนะ
หนูอยากไปตายตามผัวพบผัวในชาติหน้าค่ะพ่อพาผัวลูกไปฆ่าเสีย
อ๋อ แล้วมึงมั่นใจลูกว่าการที่มึงตายมึงจะบอกพ่อมึงนั้น
หนูมั่นใจว่าคงพบค่ะ
อืมนี่เป็นเรื่องที่เจ้าเข้าใจผิดที่สุดเลย
ก็จะผิดยังไง
การตายนั้นจะอย่าหาว่าจะพบผัวลูกมันพบลำบาก เชื่อกูเถิด กูจะจักตัวอย่างให้เจ้าฟังว่าคนเรา ถ้าสมมติว่าผัวจะสร้างกรรมไว้มากเวลาผัวจะตายผัวก็จะไปสู้ที่ทุกข์เพราะกรรมมันเลยมันพาไปสู้ที่ทุกข์ เจ้าสร้างบุญมากเวลาเจ้าตายเจ้าก็ไปสู้ที่ทุกข์ เออเพราะอำนาจบุญแค่นี้ทุกข์กับทุกข์มันไกลกันลูกอีพบกันพือ ให้มึงลองคิดเลยที่ เมื่อมึงคบคิดปัญหาข้อนี้เลยมึงอาจจะรู้ทันทีว่าไม่พบกัน
อ๋อเมื่อบุญไม่เหมือนกันแล้วไม่พบกันเลยคะ
ใช่พบกันยากกันนี้คนเราที่เกิดมาบารมีมันเหมือนกันลูกไม่เหมือนกัน ถ้าจิตใจไม่เหมือนกันและสร้างบุญไม่เหมือนกันเวลาตายมันไม่พบกันหรอกลูกเชื่อกูเถิด
เมื่อสร้างบุญไม่เหมือนกันเวลาตายไม่พบกัน
เออแล้วคนเราจิตใจเหมือนกันผือสามวันดีสี่วันร้ายไม่ใช่บอกเขา
อ๋อท่านพูดน่าคิดมากครับพี่นักสนม
จริงเลยกาน่าคิดมาพูดดีเลือกเกินกาพูดเลยตะกา การนี้คนเราในลูกมีความทุกข์ทุกคนก็ยอมตกลุ่มไม่ธรรมดา การนี้ความทุกข์คนเรานั้นถ้าจากตัวอย่างแล้วมันคล้ายๆกับดวงอาทิตย์ การนี้ถ้าคนคิดฆ่าตัวตายได้ก็เรียกว่าคนนั้นไม่รู้จักขาของตัว มือเท้าอวัยวะแขนขาไม่รู้อะไรนิดเดียวเลยจิตใจวิดเวียงนิดเดียวไปฆ่าตัวตายไป ถ้ามาอวัยวะมือเท้าแขนขาเปื่อยหนาวผ่องมิ้นไม่ได้ใจ นี่ลูกก็เดียวก็มาอยู่จากขาของตัวแล้วเป็นคนโอ
นั่นแหละค่ะ
เออ การนี้ความสุขคนเราคล้ายๆกับดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์มันเห็นไหมลูกเวลารุ่งเช้าจะต้องโผล่ขึ้นจากท้องฟ้า ความร้อนและแสงสว่างย่อมจะสูงขึ้นตามลำดับ พ้นที่สุดพระอาทิตย์เที่ยงวัน เมื่อเที่ยงวันแล้วท่านจะอยู่ที่เดียวไม่ได้จะต้องคลอยตามตามลำดับ ความร้อนและแสงสว่างก็ลดน้อยลงพ้นที่สุดหลับหายไปกับขอบฟ้า การในความทุกข์คนเราก็เช่นกันลูกตอนแรกเรามีทุกข์นิดๆแต่ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยมันก็ชุ่มขึ้นชุ่มขึ้นชุ่มขึ้นเราจะไปคิดได้ลูกปล่อยไปตามเรื่องของมัน ในไม่ช้ามันจะต้องถึงที่สุดเองเมื่อยังดวงอาทิตย์เที่ยงวันไปให้ไปประดุจอาทิตย์ที่ลับกับขอบฟ้า
อย่างนั้นเลยครับพ่อ
เออ การนี้ไม่ความว่าเมื่อเจ้าปรารถนาที่จะพบสามีเจ้าเอาเลยลูกกูจะแนะนำให้มึงไปสักทางนึง ถ้ามึงไปทางที่กูแนะนำแล้วมึงมีหวัง
หนูไปทางไหน
ลงไปทางทิศนี้ลูก เดินทางไปยังอาวาสของแม่ชี ไปถึงไอ้เจ้าเข้าไปคว้าตัวกับแม่ชีแล้วเจ้าเรียนธรรมะเนี่ยนะแล้วให้เจ้าบวช เมื่อบวชแล้วเจ้าพยายามทำจิตใจเป็นสมาธิ และจัดการวิปัสสนาธรรมกรรมฐาน กรวดน้ำและแผ่ส่วนกุศลแม่สามีของเจ้าผู้ตายจาก สมมุติว่าสามีของเจ้าอยู่ที่ทุกข์เมื่อเจ้าแผ่ส่วนกุศลไป ในไม่ช้ากุศลอันนี้ลูกจะนำสามีเจ้าไปสู่ที่ทุกข์ เจ้าเป็นผู้มัดสวากองกิเลสเวลาเจ้าตายจะไปสู่ที่ทุกข์ด้วยอ่าที่นั้นเลยลูกจะพบกัน
อ๋อถ้าอย่างนั้นหนูไม่ตายแล้วล่ะครับพระเทวดาหนูจะไปบวช
กาจ้าก็ไปบวชด้วยกา มึงบวชไม่บวชเรื่องมึงแต่กูไม่ว่านะ ว่าไอ้คนมึงเดี๋ยวเป็นทางนี้เลยกูไปเลยลูกกูลาก่อน
พ่อ พระเทวดาขาแหมพ่อพูดดีจริงๆพี่นักสนมขาเราไปบวชกันดีกว่านะพี่นะ
จริงเลยกาดีว่าไปตายกานะ
ค่ะ แล้วตัดสินใจให้ไม่ตายแล้วแฟนน้องๆ เราพอมาพบนะพี่นะ เออนี่นะมันยากไปหมดใจ ไม่ยอมให้เป็นพี่ ไปพี่ไปไปฟันวัดแม่บัวไก่ ดีกว่าเรานี่จะตาย เอ้ยทำไมลง บางทีในพระสามีในชาติหน้านะพี่นะ ดีกว่ายอมชีวา สนมไม้สิ้นฟง ตัดสินใจไม่ยอมตายที่ใต้ดงเลยกานง เจ้ามุงวัดว่า ผมอยากไปบวชแกโย